สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาทำเมนูง่ายๆนะคะ ชื่อเมนู มูสเต้าหู้ช็อกโกแลตค่ะ ก่อนง่ายๆเลยก็จะมีนมผงโกโก้ วานิลา ช็อกโกแลต แล้วก็เต้าหู้จ้า เริ่มด้วยนำช็อกโกแลตไปละลายนะคะ ง่ายๆเลยเล็กเอาเข้าไมโครเวฟนะคะ ความร้อนต่ำๆ ประมาณ 1 นาทีให้ช็อกโกแลตค่อนข้างที่จะละลายเป็นน้ำค่ะ เพื่อง่ายในการที่จะเอาไปปั่นเนาะ จากนั้นเรามาทำเต้าหู้กันค่ะ ในส่วนของเต้าหู้ก็จะเป็นการเจาะน้ำออก เต้าหู้ตัวนี้เล็กได้มาจากโลตัสนะคะ หาซื้อง่ายๆเลยตามร้านทั่วไปก็มีนะ อันนี้เราเอามาหั่นนะคะ เพื่อความง่ายต่อการปั่น จากนั้นเตรียมโถปั่นใส่เต้าหู้ลงไปเลยค่ะ นี่คือช็อกโกแลตที่เราละลายเรียบร้อยแล้ว เทมันลงไปเลยจ้า ช็อกโกแลตแล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบมากใส่มาก ใครชอบน้อยใส่น้อยจ้า จากนั้นเรามาเตรียมนมค่ะ ตัวนี้ไม่ต้องมีอัตราส่วนที่ชัดเจนเนาะ ใส่พอให้มันพอปั่นได้ค่ะ เล็กกะกะเอาประมาณ 100 ml เนาะค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนค่ะ แล้วก็ผงโกโก้จ้า จากนั้นเตรียมปั่นเลยค่ะ นี่แน่ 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 เราปั่นให้ค่อนข้าง ละเอียดนะคะ เพื่อให้ตัว เต้าหู้ผสมกับส่วนผสมทั้งหมด แล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นมูสที่มีเนื้อละเอียดค่ะ จากนั้นเรานำมาเทใส่แก้วที่เตรียมไว้เลยค่ะ เนื้อค่อนข้างเนียนเนาะ เมนูนี้เป็นเมนูสุขภาพนะคะ เพราะว่าเราได้โปรตีนจากตัวเต้าหู้เน้นๆเลยค่ะ ก็ได้ประมาณ1ถ้วยอะค่ะ เหมาะแก่การกิน1ครั้ง เทลงไปเลยจ้า แล้วก็เราโรยหน้าด้วยผงโกโก้ให้ทั่วเลยนะคะ เพิ่มความน่ากินนิดนึง เสร็จแล้วค่ะ เมนูมูสเต้าหู้ช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้เราสามารถนำไปแช่ตู้เย็นก่อนแล้วถึงมาทานหรือว่าสามารถทานได้เลยนะคะ เพราะส่วนผสมทั้งหมดเรามีการแช่เย็นไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นอาหารว่าง เป็นอาหารทานเล่นได้เลยค่ะ ต้องขอขอบคุณสูตรนี้จาก TikTok เลยค่ะ ที่ให้เรามาลองของใหม่ๆกัน